การดำเนินการในโครงการพัฒนาโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการพัฒนาครูรุ่นใหม่โครงการครูรักถิ่นตามกลไกการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ Q School โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนากลุ่มเครือข่ายดงทองคำตำบลนาทันอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสามด้านที่หนึ่งภาวะผู้นำทางวิชาการของผู้บริหารและครู Q Leadership โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนามุ่งเน้นให้ผู้บริหารและครูมีภาวะผู้นำในการบริหารจัดการที่ดีมีการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพมีการพัฒนาระบบการใช้สารสนเทศเพื่อการพัฒนาโรงเรียนในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้พร้อมทั้งการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้ให้เกิดการทำงานร่วมกัน โดยมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมกำหนดกรอบเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเป็นผู้นำการวางแผนจัดทำพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นมีการนิเทศติดตามความก้าวหน้าในด้านการจัดกิจกรรมการสอนของครูอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งติดตามความก้าวหน้าพัฒนาการของผู้เรียนทุกระดับชั้นให้ความสำคัญกับการใช้เวลาการจัดการเรียนการสอนของครูมากกว่างานอื่น กระตุ้นและสร้างแรงจูงใจสำหรับครูในด้านวิชาการและด้านอื่นๆที่จะนำมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมตามวัยของผู้เรียน สนับสนุนให้ครูได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจัดสรรเวลาเพื่อพัฒนางานวิชาการร่วมกับครูไว้อย่างชัดเจนส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นในคุณภาพของนักเรียนต่อผู้ปกครองและชุมชน ด้านที่สองกระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ คิว พี แอล ซี โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนามุ่งพัฒนากระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการและการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเชื่อมโยงกับหลักเกณฑ์ ว พี เอ เพื่อสนับสนุนให้มีการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพและเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้อำนวยการโรงเรียนคณะครูร่วมพบปะพูดคุยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม พี แอล ซี อย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง มีกระบวนการ พี แอล ซี ในบรรยากาศที่ปลอดภัย รับฟังความคิดเห็นของทุกคน และเปิดพื้นที่ให้ผู้เข้าร่วม พี แอล ซี ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็น มีการนำแผนของครู เข้าพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวง พี แอล ซี ครูเปิดห้องเรียนให้เพื่อนครูสังเกตการสอน เพื่อที่จะนำผลการจัดการเรียนรู้มาสะท้อนแลกเปลี่ยนในวง พี แอล ซี ในครั้งต่อไป โดยผู้บริหารและครูมีส่วนร่วมในการนำเสนอแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างทั่วถึง ด้านที่สาม การจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ Q-Learning โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนา มุ่งเน้นการพัฒนากระบวนการการจัดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนผ่านการพัฒนา ให้ครูสามารถจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ด้วยวิธีการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สามารถดำรงตนในสังคมและบริบทของชุมชนได้อย่างมีความสุข ซึ่งครูได้ประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อช่วยเหลือผู้เรียนรายบุคคล พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ เน้นทักษะการคิด การทำงานเป็นทีม การมีส่วนร่วม เน้นให้ผู้เรียนสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล และจัดบรรยากาศห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ สนับสนุน ส่งเสริม นักเรียนให้มีความรู้ มีทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดี ต่อการงานอาชีพ ตามที่นักเรียนถนัดและสนใจ เพื่อที่จะนำไปใช้ในการต่อยอด การสร้างอาชีพของนักเรียนในอนาคตต่อไป โรงเรียนบ้านดงสวนพัฒนาจะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีศักยภาพตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด เป็นพลเมืองที่ดี มีคุณภาพของชุมชน และประเทศชาติต่อไป ขอขอบพระคุณครับ